สถานีรถไฟกันตัง สถานีรถไฟกันตัง ตั้งอยู่ในตำบลกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เป็นสถานีรถไฟสุดทางของรถไฟในสายใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งสถานีรถไฟกันตังแห่งนี้ เปิดใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2456 ครั้งในอดีตนั้นเคยถูกใช้เป็นท่าเรือในการรับส่งสินค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแนะนำของคนที่มาจังหวัดตรังและใกล้ๆ 500 เมตร เป็นริมทะเลฝั่งอันดามัน และมีท่าเรือกันตัง นอกจากจะทำหน้าที่ขนส่งผู้โดยสารแล้ว ยังมีรับสัมภาระและสินค้าที่ท่าเรือ ถึงในอดีตการขนส่งสินค้าจะคึกคักมาก และปัจจุบันเลิกใช้ไปแล้ว แต่ก็ยังมีการรื้อฟื้นท่าเรือกลับมาอีกครั้ง เอกลักษณ์ของสถานีรถไฟกันตัง นั้นยังคงมีความคลาสสิกของสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่ 6 เป็นเรือนไม้แบบปันหยา สีเหลืองตัดกันกับสีน้ำตาล โดยในปัจจุบันนั้นได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานจากกรมศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปัญหาทางธรรมชาติของแหล่งท่องเที่ยวเสื่อมโทรม 1. ช่วงฤดูกาลคนกลับบ้านกันในช่วงวันหยุดยาว จึงไม่มีการจองล่วงหน้า ทำให้คนมาเยอะ และไม่มีพื้นที่รองรับที่เพียงพอต่อจำนวนคน จึงเกิดการแออัดกัน 2. เป็นจุดขนส่งสินค้า มีคนเยอะคึกคัก มีผู้คนเอาของมาขายสร้างรายได้ แต่ไม่มีการจัดการอย่างเป็นระบบ จึงทำให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างธรรมชาติและความเจริญของวัตถุ
สภาพปัญหาของสถานีรถไฟกันตัง 1. สถานีรถไฟกันตังมีความแออัดและเสื่อมโทรม มีขยะและสิ่งปฏิกูลเกลื่อนกลาดอยู่ตามบริเวณสถานี เช่น มีเศษขยะมูลฝอยและส่งกลิ่นเหม็น 2. แหล่งท่องเที่ยวมีปริมาณนักท่องเที่ยวมากไม่เต็มความสามารถในการรองรับ ก่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างไม่เต็มศักยภาพและไม่คุ้มค่า เช่น ม้านั่งชำรุด เสาหลักอาคารเสื่อมโทรม
ผลกระทบ 1. ทำให้ผู้คนใช้บริการสถานีรถไฟน้อยลง เนื่องจากสภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลงตามสภาพและกาลเวลา 2. เมื่อคนมารับพัสดุสินค้าที่สถานีรถไฟกันตัง เดิมมีชาวบ้านท้องถิ่นนำของต่างๆมาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม แต่ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นกับสถานที่ทรุดโทรมจนนักท่องเที่ยวน้อยลง คนใช้บริการลดลง ก็อาจทำให้แม่ค้า พ่อค้า ชาวบ้าน เสียรายได้ในจุดนี้ไป 3. เนื่องจากสถานีรถไฟที่เสื่อมโทรมทำให้เกิดปัญหากระทบในหลาย ๆ ด้าน จึงกลายเป็นสถานที่ที่ลดความนิยมลงไปเรื่อย ๆ
การจัดการวิธีรับมือ เสื่อมโทรมปิดให้ธรรมชาติบำบัดมีมาตรการยังไง 1. มีมาตรการในการป้องกันการทำลายหรือทำให้วัตถุของสถานที่เสียหาย 2. มีการจัดการระเบียบที่ควรปฏิบัติร่วมกัน เช่น การทิ้งขยะในจุดที่กำหนดไว้ 3. มีการบูรณาการสถานีรถไฟกันตังในทุกๆ ปี ตรวจสอบความเสียหายและสิ่งของที่ชำรุด และทำการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่เพื่อไม่เป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว